สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะวันนี้นุกมาชวนเพื่อนๆทำกันนะคะน้ำยาซักผ้านะคะลดกลิ่นอับชื้นใช้เวลากลางคืนได้นะคะสูตรนี้ใช้ได้ทั้งฝาบนและฝาหน้าค่ะพร้อมแหล่งซื้อวัตถุดิบนะคะในต้นทุนลิตรละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้น้ำอุ่นลงไปเลยนะคะ น้ำร้อนนะเออน้ำร้อนนะคะร้อนสนิทค่ะหกร้อยกรัมหลังจากนั้นนะคะใส่น้ำหัวเชื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะหัวเชื้อมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ข้นๆอย่างนี้เลยนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ มันจะเป็นหัวเชื้ออย่างนี้นะ ค่อยๆคนนะคะ คนดูนะ คนหัวเชื้อได้หมดเลยนะ ถ้าทำได้หมดนะแต่ใช้ความละเอียดนะแล้วก็ที่สำคัญนะก็คือว่านะใช้ก็เลยนะ อย่างก็นะหัวเชื้อค่อนข้างคนยากนะครับเพื่อนซึ่งสูตรนี้ใช้ทำประจำนะ สูตรนี้สามารถซักฝาบนได้ฝาหน้าได้นะคะเป็นสูตรซักเครื่องทูอินวันทีมาเลยนะก็คือไม่ต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มตามนะคะเป็นการประหยัดนะคะต้นทุนได้เยอะเลยประหยัดเวลาบางครั้งเราก็ไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ จะใช้เวลาการคนนั้นนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะใส่ เอ็น พี เก้า ไปนะคะ เอ็น พี เก้า นะคะตัวนี้นะคะจะดีกับเด็กๆนะคะก็คือเด็กใช้ได้นะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยเนาะ แถมลดกลิ่นอับนะคะได้ดีมากๆนะคะ พยายามกวาดได้หมดนะเสียดาย คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สีจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใส่อีกนะคะ สารป้องกันกลิ่นอับนะคะเซเนซอนอาร์ซีนะคะห้าสิบกรัมนะคะใส่เข้าไปค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเดี๋ยวเราไปกรอกขวดกันนะแล้วก็แต่งสีนิดนึงนะคะอันนี้ใช้สีผสมอาหารนะคะหรือใครจะไม่ใส่ก็เลยนะก็ได้นะคะ สีชมพูนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้นะคะในส่วน ค่ะเราใส่กลิ่นเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะทุกอย่างอุปกรณ์นะคะซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวนะคะเราก็จะเอาไปกรอกกันนะคะเป็นน้ำยานะคะซักเครื่องก็ได้ซักมือก็ได้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัวนะคะ เนี่ยอันเนี้ยที่มันยังไม่ออกนะนุกก็จะพยายามทำอย่างนี้ นะคะเดี๋ยวมันก็ออก มันก็ละลายหมดนะเราพยายามตีออกนะคะ เดี๋ยวเรากรอกถุงใส่กล่องแล้วนะคะสำหรับน้ำยาผ้านะคะสำหรับเครื่องนะคะลดกลิ่นอับหนับชื้นนะคะไม่ two in one เลยนะคะก็สามารถที่จะใช้ได้ในเวลากลางคืนนะคะผ้าไร้กลิ่นอับนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะวัสดุอุปกรณ์ซื้อใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ